อ่ะ ระหว่างนี้ ท่านผู้ชม พรรคก้าวไกล ไม่เลื่อนแล้วครับส่งทีมกฎหมายไปยื่นคำชี้แจงคดี ยุบพรรคด้วยเหตุล้มล้างการปกครองแล้วในวันนี้น้องไบร์ท
ค่ะ
วันนี้คือวันที่สี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยื่นแล้วเรียบร้อย
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน นี่ฮะท่านผู้ชม คำชี้แจงที่ว่านี้ คุณชัยธวัฒน์ระบุว่าจะส่งทีมกฎหมายไปยื่นคำชี้แจงต่อสู้คดีล้มล้างการปกครองยุบพรรคก้าวไกล ซึ่งไปไปตามกรอบที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดให้ยื่นเป็นวันสุดท้ายหลังจากเลื่อนเป็นครั้งที่สาม คำชี้แจงเพิ่งจะตรวจทานเสร็จกลางดึกที่ผ่านมานี่เอง ก่อนจะให้ฝ่ายกฎหมายยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ และคาดการว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยน้องไบร์ทน่าจะยืนยันในหลักการเดิมใช่ไหม ว่าพรรคไม่มีเจตนา
จะล้มล้าง
และความผิดยังไม่สำเร็จ
ค่ะ ไม่ได้มีเจตนาจะล้มล้างการปกครองและความผิดยังไม่สำเร็จ ตามรายงานเนี่ยระบุนะคะว่าการร่างคำชี้แจงครั้งนี้เนี่ยนำทีมโดยคุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคเป็นหลักคนเดียว จะแตกต่างจากทุกๆครั้งที่ผ่านมาที่จะมีแกนนำด้านกฎหมาย อย่างคุณณัฐวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อจะมาช่วยตรวจทานด้วย
อืม
ประมาณว่าหนนี้ก็อยู่ในความรับผิดชอบของคุณชัยธวัฒน์เนี่ยค่ะ
อืม
ส่วนสถานการณ์ในพรรคแหล่งข่าวในพรรคบอกว่าสสก้าวไกลมีการพูดคุยกับพรรคอื่น โดยเฉพาะพรรคขั้วตรงข้ามจริง
อืม
แต่ยังไม่ได้มีใครกล้าแสดงตัวเนื่องจากกังวลข้อครหาเรื่องการเป็นงูเห่า
อืม
แล้วก็มีการกำชับสสจากแกนนำพรรคว่าขอให้เชื่อใจกันและกันเพราะถ้าพรรคถูกยุบเนี่ยมีการเตรียมการรองรับไว้แล้ว
อืม อืมอ่ะนี่ ถ้ายื่นวันนี้ เดี๋ยวต้องติดตาม ท่านผู้ชมเพราะ ถ้าฟังจากคุณพริศอรัชริสินก่อนหน้านี้ จะเป็นครั้งแรกนะ
ค่ะ
คือปกติเวลาต่อสู้คดีในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็จะไม่ออกมาบอกนะว่าสู้ยังไง แต่ครั้งนี้พรรคก้าวไกลเลือกที่จะ แถลง ถึงข้อต่อสู้เลยนะฮะ
แถลงวันที่เก้า
คือที่ผ่านมาเราจะรู้ต่อเมื่อศาลวินิจฉัย
ค่ะ
ว่า ข้อที่นี่ ประเด็นนี้ ผู้ร้องว่ายังไงผู้ถูกร้องว่ายังไง แต่ครั้งนี้ วันที่เก้านี้จะมีการแถลงใช่ไหม
ใช่ แถลงข้อต่อสู้ทางคดีอะค่ะ
แนวทางการต่อสู้คดี ยุบพรรค
ค่ะ
หลังจากกกตร้องเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเรื่องกรณีล้มล้างการปกครอง ข้อต่อสู้หนึ่งไม่มีเจตนาสองมันยังไม่สำเร็จ อ่ะ เดี๋ยวต้องตามกันดูต่อท่านผู้ชม อันนี้คือในส่วนของก้าวไกล ผมย้อนกลับมาน้องไบรท์ พูดถึงเรื่องกรณีสวสักหน่อยไหม อาการเมืองยังอยู่ในความสนใจกันหรือเปล่าท่านผู้ชม ประเด็นเรื่องกรณีโพพอแล้ว ก็คนละหมัด แล้วแต่มุมมอง แต่อย่างน้อย การเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่งมีทั้ง เลือกตั้งซ่อมสจที่ชลบุรีใช่ไหม
ศรีราชา
แล้วก็มีการเลือกตั้งซ่อมสจเหมือนกันมั้ง ที่ปทุมธานีนะ
ค่ะ
ปรากฏว่าก้าวไกลหรือคณะก้าวหน้าเนี่ยไม่ชนะ ก็แปลว่าบ้านใหญ่ เขาสามารถจะ ทวงคืนพื้นที่ ก็มีประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควร ถ้ามองมุมหนึ่งก็บอก ไหนล่ะโพเนี่ยเลือกตั้งจริงๆแต่เป็นการเลือกตั้งในพื้นที่เล็กๆแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันไม่ใช่เลือกตั้งใหญ่ทั่วไปซึ่งจะมีกระแสและมีผู้คนจำนวนมากกลับไปเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ผลก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็แล้วแต่มุมมองท่านผู้ชม อ่ะ แล้วก็ต่อไปอีกนิดหน่อยนะเรื่องนี้ คือ ที่ชลบุรีมันเป็นประเด็นอย่างที่บอกไปอ่ะ ว่าที่ผู้สมัครของพรรคก้าวไกลที่จะลงนายกอบจชลบุรีเนี่ยเนื่องจากณปัจจุบันไม่จบปริญญาตรี
ค่ะ ดังนั้นก็ต้องเป็นสมาชิก
คือ เงื่อนไขการเป็นผู้สมัครนายกอบจเนี่ยจะต้องจบปริญญาตรีหรือมันก็จะมีคุณสมบัติแต่ละข้อ
อบจ. ค่ะ
ถ้าไม่จบปริญญาตรีจะต้องมีคุณสมบัติเคยเป็นสจมาก่อน
เป็นสมาชิก
ก็เลยในทำนองว่าให้สจที่อยู่เดิม
ลาออก
ของก้าวไกลเนี่ย
ค่ะ
ลาออก
เพื่อจัดการเลือกตั้งขึ้นมาใหม่
เพื่อเลือกตั้งซ่อม
ค่ะ
ในพื้นที่
ค่ะ
แล้วเอาคนที่จะลงในอบจมาลง
ค่ะ
ถ้าได้ขึ้นมา ก็จะมีคุณสมบัติเป็นผู้สมัครนายกอบจต่อไป
ได้
ฟากตรงกันข้ามวิจารณ์เลย ไหนกรณีของปทุมธานีตอนนายกแจ๊สลาออกไปบอกว่าใช้เทคนิค
ไม่สง่างาม
เออก็มีการโต้ตอบกันมีความดุเดือดอันนี้คือการเมืองท่านผู้ชม ขณะที่เรากลับมาสวไม่พูดไม่ได้หรอกเพราะอะไร คือ ร้อนแรงอยู่เหมือนกัน อันเนื่องมาจากประเด็นเรื่องกรณีคุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภา ซึ่ง ได้โพสต์น้องไบรท์
ค่ะ
โพสต์
Facebook ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ารายชื่อ
อ่า
เป็นชื่อย่อต่างๆในทำนองว่ายังไงนะ
เป็นโพยกวนหัว
วางตัวไว้แล้ว
ใช่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ท่านนี้แหละค่ะ ที่จะผ่านระดับอำเภอไปสู่ระดับจังหวัด
อืม
มีเป็นลักษณะชื่อย่อ นามสกุลย่อ แล้วก็มีบอกจังหวัดเอาไว้เลย
อ่านี่ข้อความก็คือ กกตช่วยตอบหน่อย
เหตุใดยังไม่ถึงวันเลือกรอบแรกในระดับอำเภอตามที่กกต.กำหนดนัดหมาย เหตุใดในบัญชีโพยผู้สมัครทั่วประเทศ
อืม
เขามีรายชื่อผู้ที่เข้ารอบผ่านด่านจากอำเภอ และผ่านจังหวัดไปเข้ารอรอบตัดเชือกในระดับประเทศแบบนอนมาถึง
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนแล้ว
แล้วก็ ระบุเป็นโพยชื่อย่อใช่ไหม ข้อความก็เขียนว่า มีช่องว่างบกพร่องตรงไหน
ค่ะ
บกพร่องตรงกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญหรือระเบียบกกตหรือการจัดหัวส่งคนบล็อกโหวตของพรรคการเมืองหรือกกต คาดไม่ถึงแบบที่การบรรณาธิการรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญบางท่านยอมรับ คือ คำถามที่มันเกิดขึ้นทันทีก็คือไอ้ร้อยสี่สิบเก้า
ค่ะ
คุณสมชายมาจากไหน
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
เออ และถ้ามีการบล็อกแล้วคุณสมชายถึงขนาดบอกว่าคือมันมีมันต้องมีฐานก่อนจะเป็นอันนี้
อืม
แต่คุณสมชายฟันธงว่านี่จะไปรอแล้ว
ค่ะ
ร้อยสี่สิบเก้าคน
ค่ะ
น้องไบรท์
ค่ะ
ปรากฏเมื่อวานนี้ประการที่หนึ่ง ในส่วนของประธานกกตเมื่อวานนี้ตอนเช้าก็ถูกถามถึงเรื่องนี้ถูกไหมน้องไบรท์
คุณอิทธิพรบุญประคองค่ะ
นักข่าวถามถึงประเด็นสวสมชายเปิดเผยใช้คำว่าโพยกวนเลือกสหัวเลือกสว มีรายชื่อระดับประเทศออกมาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคน คุณอิทธิพรบอกว่า คงไม่จริงมั้งครับ
บอกสำนักงานกกตกำลังตรวจสอบอยู่ยังไม่รายงานมายังผม นักข่าวก็เลยถามค่ะว่าคนที่ออกมาเปิดเผยเนี่ยจะมีความผิดไหม
อืม
ท่านประธานกกตบอกต้องดูข้อเท็จจริงยังไม่สามารถตอบได้ทันที
อืม
การพิจารณาของกกตต้องเข้าคณะที่ประชุมค่ะทีนี้ก็เลยถามเรื่องความเรียบร้อยการเลือกสวระดับอำเภอเพราะเดี๋ยววันที่เก้านี้ก็จะเลือกกันแล้วใช่ไหมคะคุณอิทธิพรก็ตอบว่าพร้อมมากกำชับอยู่ตลอดเวลาหนังสือสั่งการมีออกมาเรื่อยๆไม่มีเรื่องอะไรต้องกังวลเพียงแต่ว่าเราต้องเตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุด
อืม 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 เมื่อถามว่ามีคนออกมาข่มขู่ว่าถ้าการเลือกสวสอดทุจริตให้เลื่อนออกไปก่อน
อืม
ประธานกกตอิทธิพรบอกว่ายังไง ต้องดูข้อกฎหมาย
ค่ะ
ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามีการกระทำผิดไม่จำเป็นต้องสอยทีหลัง แต่ยืนยันว่าต้องดูดีที่สุดอยู่แล้วว่ามีคำร้องอะไรเนี่ย
ท่านประธานคะ
สำนักงานตรวจสอบอยู่ครับ
เหรอคะการการเลือกสว
อ่าฮะแล้วเราเบื้องเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างฮะ
เขายังไม่ได้รายงานผลมาฮะยังไม่ได้รายงานผลมาฮะ
อ๋อ
แล้วคนที่เปิดเผยจะมีความผิดไหมฮะถ้าแบบเนี้ย
ท่าน
อ๋อมันก็ดูข้อเท็จจริงนะครับตอบทันทีไม่ได้เหรอครับ
นะคะเราต้องมีความกังวลไหมคะเพราะดูเหมือนกับว่ามีการร้องเรียนตลอด
ไม่ครับเราต้องแบบ ไม่นะครับเราไม่กังวลครับ
ที่มีคนออกมาขู่ว่าหากอ่าสอทุจริตให้เรายกเลิกไปก่อนนะฮะมองยังไงอะครับ
อ๋ออันนั้นต้องดูข้อกฎหมายนะครับในแง่ที่ว่าถ้าสามารถ พิสูจน์ได้ว่าเขาทำผิดก็ไม่จำเป็นต้องสอยทีหลังนะฮะข้อร้องเรียนนี่สามารถ ปฏิบัติได้ตามกฎหมายนะครับถ้ากฎเกี่ยวกับคุณสมบัติเลยเนี่ยท่านก็ไปยื่นที่ศาลฎีกานะครับทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีปัญหานะฮะเป็นไปตามไทม์ไลน์ครับยืนยันนะเป็นไปตามไทม์ไลน์นะครับ
ขณะที่คุณสมชายแสวงการยังโพสต์ต่อเนื่องไม่หยุดเลย
โพสต์อีก
เมื่อวานนี้ก็ยังโพสต์อีกงานนี้มีสิทธิ์ติดคุกกันทั่วทั่วทั้งนักการเมืองผู้จ้างวานเจ้าหน้าที่ที่ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ผู้รับจ้างลงสมัครและผู้รับรองผู้สมัครแล้วก็ระบุว่า
ทาง กกตต้องเร่งสืบสวนสอบสวนกรณีหนุ่มชาวสวนอ้างว่าถูกจ้างสมัครสวที่นครศรีธรรมราช
อืม
ใช้โมเดลนี้ตรวจสอบผู้สมัครทั่วประเทศมีข้อเสนอตามกฎหมายดังนี้ หนึ่ง สืบสวนสาวไปให้ถึงนักการเมืองท้องถิ่นผู้ว่าจ้าง หากมีนักการเมืองพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังขบวนการจ้างลงสมัครสว กกต.ควรจะกันบุคคลดังกล่าวเอาไว้เป็นพยาน
สอง
ดำเนินการเอาผิดอย่างจริงจังต่อผู้ใช้จ้างวานและผู้บงการตามพรปว่าด้วยการได้มาซึ่งสวมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ที่ให้อำนาจกกต.ดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายฟอกเงิน
นั่น
มีโทษจำคุกและบทลงโทษหนัก
แล้วคุณสมชายบอกไปถึงขนาดว่าอาจจะเป็นจริงนะลักษณะ จ้างสมัคร สองหมื่นห้าพัน คนครึ่งกว่าครึ่งเลยเหรอ
ใช่ คือ
คือยังไงคุณสมชายมาจากไหน
บอกว่ามันมีข้อสังเกตจากสถิติที่มีคนแห่ลงสมัครสวมากกว่า สี่หมื่นแปดพัน คน มันเริ่มปรากฏข่าวและข้อมูลที่ชัดเจนขึ้น
อืม
ว่าอาจจะมีขบวนการจ้างลงสมัครสว
อืม
มีความผิดติดคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ถูกตัดสิทธิ์ ยี่สิบ ปี แล้วถ้าเป็นไปตามที่มีการคาดการณ์ทางสถิติ อาจจะมีการจัดตั้งผู้สมัครถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ท่านบอกอย่างนั้นนะ ไม่รู้ข้อมูลคาดการณ์ทางสถิติ
หมายถึง
ท่านเอามาจากไหน ก็ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี้ก็หมายถึงอาจจะมีชาวบ้านที่ไม่รู้กฎหมาย ถูกจ้างมาสมัครมากถึง สองหมื่นห้าพัน คน
อืม
แล้วเมื่อสมัครแล้วไม่สามารถถอนตัวได้ ดังนั้นจึงเป็นการกระทำผิดต่อเนื่อง ร่วมกับขบวนการไปทุกขั้นตอนต่างกรรมต่างวาระ
อืม
จากระดับอำเภอไปจังหวัดและต่อเนื่องถึงระดับประเทศ
อืม
หากตรวจสอบพบภายหลังการเลือกเสร็จสิ้นลง จะทำให้การเลือกสวครั้งนี้มีปัญหาตามมาหรืออาจจะล้มลงได้
อืม
อยากจะให้กกต.และเลขากกต.เร่งสั่งการสืบสวนหาข่าวทุกพื้นที่หาทางเร่งแก้ไข
แต่อีกด้านหนึ่งเมื่อวานนี้มีรายงานเลขากกต.ส่งข้อความในไลน์ภายในของกกต.เลขากกต.คือคุณแสวงบุญมีถึงพนักงานกับเจ้าหน้าที่ทุกคน ให้รองรับแรงเสียดทานที่มีคนจ้องเลื่อนล้ม การเลือกสวเรื่องไป
ค่ะ
ก็หมายความว่าคุณแสวงกำลังระบุว่ามีขบวนการที่จ้องจะให้เลื่อนการเลือกตั้งเลือกสวหรือล้มการเลือกสว
ที่ส่งเข้าไปในไลน์ถึงพนักงานกับเจ้าหน้าที่เนี่ยระบุอย่างนี้ค่ะ พร้อมรับมือแรงเสียดทาน
อืม
พี่น้องชาวกกต.ครับ อีกหกวันจะถึงวันเลือกสวระดับอำเภอแล้ว จากนี้ไปอาจมีแรงเสียดทานที่จะเกิดกับการทำงานของเรามากขึ้น
อืม
จะหนักจะเบาก็ขึ้นกับสถานการณ์วันต่อวันจากนี้ไป
อืม
เมื่อพิจารณาจากพฤติการและความเคลื่อนไหวที่ผ่านมารวมทั้งการรับข้อมูลจากหลายด้าน มีสัญญาณมาโดยตลอดว่านับแต่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกสว
อืม
ก็จะมีแรงเสียดทานเข้มข้นมากขึ้นตลอดมา
อืม
ซึ่งแรงเสียดทานอาจมีรูปแบบเป็นไปตามลักษณะและพฤติการการแสดงออกของกลุ่มบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยมีแรงจูงใจทางการเมือง ทั้งที่ไม่มีแรงจูงใจทางการเมือง
คือยังไง
พอจะจำแนกได้เป็นรูปแบบที่หนึ่งเลื่อนหรือลาก ก็คือเลื่อนหรือลากการเลือกสวออกไป รูปแบบที่สองคือล้ม ล้มการเลือกสวไปเลย
นี่ล้มเลยหมายถึงรูปแบบที่หนึ่งให้เลื่อนหรือลากออกไปให้นานที่สุด
เลื่อนหรือไม่ก็ลากออกไป รูปแบบที่สองคือล้มเลยค่ะ ล้มการเลือกสว
เพื่อ
รูปแบบเพื่อจะได้ไม่รู้ค่ะ
อ่า
<laughs> รูปแบบที่สามเลือกแต่กดดันให้ได้ผลตามเป้าหมายที่หวังไว้
สาม อืม
แต่ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ขอให้เป็นแค่การคาดการณ์อย่าให้เกิดขึ้นจริง เพราะถ้าเกิดขึ้นจริงย่อมไม่เกิดผลดีกับบ้านเมืองอย่างแน่นอน
อืม อ่า
บอกไม่ว่าอย่างไร หากเกิดขึ้นจริงก็น่าจะเป็นเพียงความต้องการของคนบางกลุ่มเท่านั้น ผมว่าเรารับมือเรื่องนี้ได้อย่างมีชั้นเชิง ถ้ามีคนคิดจะทำแบบนี้จริง เราต้องป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น เพราะบ้านเมืองจะเกิดความเสียหาย
อืม
ผมว่าเรารับมือเรื่องแบบนี้ได้อย่างสบาย นิ่ง มีสติ ใช้ปัญญา มีเป้าหมายด้วยหวังดีต่อชาติบ้านเมือง
อืม
เราต้องทำสำเร็จอย่างแน่นอนครับ
เอ่อคือต้องยอมรับ ก็ขนาดสวด้วยกันยังยอมรับอย่างคุณเสรีสุวรรณภานนท์ซึ่งเมื่อวันก่อนยังบอกเลย คือเกรงจะถูกครหานะ ว่าเป็นกรณีที่จะทำให้มันเลื่อนหรือล้ม เพื่อให้สวปัจจุบัน ยังจะทำหน้าที่ต่อไปเนี่ยต้องไป
ค่ะ
ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็ยืนยันว่ามันไม่ได้นะ มีประเด็นที่ไม่ชอบมาพากล กกตจะรับรองไปก่อนอย่างที่กำหนดไทม์ไลน์เอาไว้เนี่ยไม่ได้ ฝั่งนี้ก็บอกเลยเดี๋ยวติดคุกนะ
ค่ะ
ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งอย่างที่บอกไป มีเขาเรียกว่า ผลประโยชน์ทับซ้อน
อืม
คือถ้าเลื่อนหรือลากออกไป นั่นก็แปลว่าสวชุดปัจจุบันก็จะยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆอันนี้มันก็แล้วแต่มุมมองแต่วันอาทิตย์นี้แล้วนะ
ค่ะ
จะเลือกระดับอำเภอเนี่ยท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
คงจะสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆน้องไบร์ทคืออะไรรู้ไหม ร้องเรียน
อืม
ร้องเรียนเออพูดถึงประเด็นคุณสมชายที่พูดโพสต์หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าชื่อย่อ และจังหวัด ปรากฏมีผู้สมัครคนหนึ่งเขาบอกเขาได้รับผลกระทบ เอ่อเราพยายามจะไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกัน
ค่ะ
เพื่อให้ลดผลกระทบ เอาว่าเป็นผู้สมัครคนหนึ่งในกลุ่ม สื่อมวลชนที่จังหวัดสมุทรสงครามก็แล้วกัน เป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ารายชื่อย่อ ถึงขนาดมีจดหมายเปิดผนึกถึงสวสมชาย สรุปความได้ว่า ตนเองเป็นใครอย่างไรและมีชื่อรวมอยู่ในโพสต์ที่คุณสมชายระบุ โดยเป็นตัวย่อชื่อนามสกุลกลุ่มจังหวัดกลุ่มและจังหวัดที่ลงสมัคร ซึ่ง ชี้ประเด็นเกี่ยวกับการตั้งคำถามถึงความบกพร่องของกฎหมายประกอบระเบียบกกตหรือเป็นการฮั้วส่งคนบล็อกโหวตของพรรคการเมืองที่คุณสมชายอ้างว่าทั้ง สี่สิบ คนนี้ จะเป็นผู้โชคดีเข้ากรุงเทพไปนอนรอโหวตรอบห้ารอบหก รอบห้ารอบหกคือการโหวตระดับประเทศ รอบหนึ่งรอบสองคือโหวตระดับอำเภอ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
รอบสามรอบสี่คือการระบบโหวตระดับจังหวัด
ค่ะ
ที่เรียกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นเพราะว่าต้องโหวตในกลุ่มก่อน
แล้วก็เลือกไขว้อีก
อ่าก็จะเป็นรอบห้ารอบหกในกรุงเทพ
ค่ะ
ฝ่ายนี้ที่ออกมาบอกเนี่ยบอกว่ายังไง
บอกว่าการที่มีชื่อและถูกเอาไปโพสต์เนี่ยค่ะ มันสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจผิดต่อตัวไม่ว่าจะเป็นตัวท่านนี้หรือตัวอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนที่เหลือ อย่างท่านนี้มีชื่ออยู่ในหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รายชื่อ
อืม
ดังนั้นขอชี้แจงและขอความเป็นธรรมให้กับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รายชื่อดังต่อไปนี้
อืม อืม
หนึ่งก็คือให้ลองพิจารณารายละเอียดตามรายชื่อที่สวสมชายเอามาตั้งคำถามเชิงชี้ประเด็นนะคะ
อืม
แล้วสื่อมวลชนบางสำนักเอาไปรายงานต่อเนี่ยรายชื่อทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รายชื่อคือผู้ที่ลงสมัครในกลุ่มอาชีพที่ในจังหวัดนั้นมีเพียง หนึ่งถึงสอง คน ดังนั้นมันพิสูจน์ไม่ได้ค่ะว่ามันเป็นการหัวเป็นการส่งคนบล็อกโหวต
โดยสรุปก็คือการเผยแพร่เรื่องนี้ของคุณสมชายมีผลกระทบต่อพวกเขา
ค่ะ
ทำให้ถูกมองว่าอยู่ในกลุ่มหัวไหม ทั้งที่ไม่มีอะไรพิสูจน์ แล้วจะกลายเป็นว่าไปชี้นำคนที่จะเข้าไปโหวตเพราะปรากฏตามโพสต์คุณสมชาย ก็เลยออกมาเรียกร้องให้คุณสมชายในฐานะ เป็นสวชุดที่หกสิบสอง และยังทำดุษฎีนิพนธ์เกี่ยวกับการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา ได้พิจารณาให้ความเป็นธรรมแก่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้ารายชื่อ ซึ่งจะทำให้ถูกความทำให้เข้าใจผิดเนี่ยต้องไป
สร้างความเข้าใจแก่ประชาชนให้ถูกต้องตามหลักความถูกต้องและข้อเท็จจริงรวมทั้งความสมดุลและเป็นธรรมด้วย
อืม
บอกการตรวจสอบผู้สมัครกับกระบวนการอ่ะมันเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำแต่ขอให้คำนึงถึงข้อเรียกร้องและหลักการที่กล่าวมาทั้งหมดด้วย
คือ ถ้าเกิดในผู้สมัครไปเห็นอันนี้แล้วเกิดไปเชื่อตามนี้
แล้วไม่ได้เลือก
ฟังท่านนี้ไปทำจดหมายเปิดผนึกถึงสวสมชายบอกเขาจะคิดว่าผมมัว
ใช่แล้วเขาก็จะไม่เลือกผมไง
มันจะกระทบกับเขาทันที
ค่ะ
อันนี้เลยเรียกร้อง แล้วก็มีอีกคนหนึ่งสมัครในอีกจังหวัดหนึ่ง เข้าพบตำรวจโรงพักเมืองสมุทรสงครามเลย แจ้งความเป็นหลักฐานในความบริสุทธิ์เพราะมีชื่อไปปรากฏอยู่อีกเหมือนกัน
ยืนยันไม่เคยมีพฤติกรรมในการหัวการเลือกตั้งตามที่สวสมชายไปโพสต์ข้อความใน Facebook ว่ามีการหัวเนี่ยค่ะ
อ่า
ท่านนี้บอกเลยว่าโพสต์แบบนี้เนี่ย
อืม
ถ้าสวสมชายไม่ออกมาชี้แจงประชาชนจะเข้าใจผิดนะ
อืม
คิดว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าท่านเนี่ยหัวกันมาซึ่งมันไม่จริง
อ้าวเดี๋ยวเราตามกันดู แต่ชื่อนี้ก็จะปรากฏเป็น digital footprint
เพราะมันเข้าไปสู่โลกออนไลน์แล้ว
เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยก็จะรู้
อ่ะค่ะ
อ้าว
ว่ายังไง
แต่แน่นอนคนที่เขาบอกเอาเขาไปอยู่ในนี้แล้วเดี๋ยวคนไปแทนที่จะเลือกเขาไปคิดว่าไปบล็อกจะไม่เลือกเขาเขาเสียหาย
อืม
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ตามกันดูอ่ะพอสมควร